สวัสดีครับวันนี้อยู่กับจอ MO เก้า สี่ จากแบรนด์ MOJO มาพร้อมกับ CPU สี่ Core RAM สี่ กิก พื้นที่เก็บข้อมูล หกสิบสี่ กิก ยู ไอ ใหม่ใช้งานง่าย หน้าจอระดับ Hi-End แบบ QLED คมชัดทุกรายละเอียดสี รองรับการนำทางผ่านแผนที่ Google Map รองรับความบันเทิงครบทุกอรรถรสไม่ว่าจะเป็น YouTube Netflix Spotify TikTok และอื่นๆอีกมากมาย และยังมีฟังก์ชันใช้งานสองหน้าจอ รองรับการทำงานผ่าน Apple CarPlay และ Android Auto รองรับการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ห้าจี และ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์